วันนี้เรามาที่นี่ค่ะเฮ้ย นี่คืออูฐจริงๆเลยนะคะเนี่ย ว้าว
ตอนนี้ค่ะแม่เราจะตามเลยอ่ะ
มาดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
ตัวมันใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย
นี่หมาค่ะ
โน่นโน่น เอาหัวมาหาด้วยอ่ะ ไหนดูใกล้ๆ
ค่ะ จับนะ
ดูเลีย ดูดิมีนก เออ ไม่กลัวไม่กลัวมอง เออหัวหลบเลยนะ มา
โอ้โห
มาแล้วนะ
มาดูม้ากันนะคะ
ไหนบอกนี่ตัวอะไรครับ
นี่มาแพะค่ะ
โอ้ไหนมองหน้ามาแค่ใกล้ๆเลย หันตาตรงหน่อยนะ
หมาฟอนไม่กลัวเหรอคะ
โมมาไหม
ตัวค่ะ
เอ้ยมันมองฟอนด้วย
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้ว
โอ้ยโผล่มาอีกแล้วฟอนดู
มันกินฟาง
ฮะ นกอะไรนะเนี่ย
อีมู มันชอบกินหรอ
เดี๋ยวมันจิกตาลูกพวกนี้จิกตา
จิกตาเหรอพ่อ
นกกระจอกเทศครับ นี่เขาเขียนว่านกอะไรนะนกเลียเดี๋ยวมันมีป้ายบอกลูก นกเลีย
สวัสดีค่ะนี่คือนกแก้วนะคะ สีหูแดงบนนี้
น้องฟอนช่วยนับสิคะนกแก้วมีกี่ตัว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11
11 ตัว เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นคนอะไรนะคะหนูฟอน
มาดูหนูยักษ์เดินกันค่ะ หนูยักษ์สามารถเดิน
ไหนนะคะน้องฟอน
นี่ไงมันขึ้นเดินจ้ะดูสิหนูอะไร โอ้หนูยักษ์ใหญ่มากอะ
ยักษ์เหรอ
ไม่รู้ ตัวอะไร มันจะกินอะไรนะ
เพื่อนหายไปไหนเอ่ย อุ๊ย เพื่อนแช่น้ำมันร้อนเนาะอากาศอ่ะ ต้องแช่น้ำ อยากแช่น้ำกับเพื่อนนะเซ ว่ายน้ำเป็นไหมเรา สองตัวมาเล่นน้ำกันละ ร้อนนะสิ รู้หรอก
น้ำมันคนกินน้ำอ่ะ
มันร้อนมันร้อน ตอนนี้ขึ้นมาละตัวน้องเพื่อนมันยังไง เหมียวคาเฟ่ แมวไม่เห็นมาเลยแมวอยู่ข้างบนหัวฟอนนะ
มันจับอยู่เลยค่ะ
โอ้จับไหมคะ
จับไม่ได้
รูปได้รูปได้
มันก็จับอ่ะ
รูปได้รูปได้
ตัวนี้แมวกาฟิล
รูปได้ค่ะ
ใช่มันลูบได้
อ๋อมันมีขนเนาะตอนแรกคิดว่าจะไม่มีขนเลย
ไหนขอลอง
อู้ พ่อระวัง
อ่า
อู้มันกระโดดขึ้นมาหาพ่อเลยตัวนี้ตัวเมียแน่
ไม่มี
ใช่ไหม
เออมีขนเนาะตอนแรกเราคิดว่าแมวแบบมันไม่มีขนเลย
โอ้ย เห็นหนุ่มกระโดดขึ้นมาเลยนะตัวเนี้ย
อ่า โอ้เขาเข้าไปเองใช่ไหม
ตัวเป็นหมื่นเลยนะเนี่ยฟอนรู้เปล่า
แต่ก็
แต่มันก็น่ารักดีนะ
น้อง ตัวนี้ชื่อลาเต้นะคะ
นั้นเรแบน
ลาเต้ ส่วนตัวนี้เป็นเรแบน
เรแบน
กับ ลาเต้
แล้ว
ปิดท้าย นาราซุกี้ยากิค่ะ